สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับส้มและครอบครัวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ส้มและครอบครัวจะพาเพื่อนๆในช่องไปขับรถเล่นยามว่างกันค่ะ ยามว่างนะคะ ครอบครัวส้มและตัวส้มเองนะคะ มักจะชอบขับรถเล่นกินลมชมวิวกันอยู่ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะทำให้เราไม่สามารถไปในที่ที่แออัดหรือว่ามีคนพลุกพล่านเยอะๆได้นะคะ ส้มคิดว่ากิจกรรมยามว่างในการนั่งรถเล่นขับรถเล่นก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของครอบครัวเหมือนกันค่ะ และดีมากๆเลยนะคะ ได้ผ่อนคลายจากความเครียด แล้วก็ได้พักสายตาจากต้นไม้สองข้างทางค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ได้ละแสงจากหน้าจอนะคะ รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็หายเครียดมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ส้มก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ส้มนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องส้มนะคะ ไปชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของส้มนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ